ตอนนี้มาร์คอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจินะครับ เป็นสเก็ตบอร์ดแล้วก็ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด เป็นสโนว์บอร์ดกับสกูตเตอร์นะครับ ที่เขาบอกกันนะครับ ด้านในก็จะมีให้เช่า นี่เลย สวยมาก โอ้โหสวยๆเท่อย่างนี้เลย นี่คนเล่นสโนว์บอร์ด สุดยอดครับ น่าเช่าเล่นมาก ราคาอยู่นี่มั้งไม่ใช่ ด้านนอกครับ ก็มีคนเริ่มเล่นกันแล้ว นี่เริ่มเล่นกันแล้วครับ นี่เล่นสโนว์บอร์ดกันไปแล้วครับ สุดยอดสุดยอดสุโค่ยครับสุโค่ยเดี๋ยวต้องไปลองบ้างครับว่าน่าเล่นแค่ไหนครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับ โอ้ อากาศเย็นดีมาก ที่เหลือไปไหนหมดแล้วไม่รู้ครับ นี่เลย
ซื้ออยู่ต้นก็ดีไปแล้วซื้ออยู่นี่แค่นี้ต้องพันเก้า
โอ้ ต้องระวังครับ ลื่นซะแล้วครับ ถึงว่าพื้นไม่มีดอกก็จะลื่นอย่างเงี้ยนะครับ ด้านบน ลื่นครับ หิมะ โอ้โห จับความมาให้ดู นี่เลย นายลองชิมดูไหม ก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งนี่เอง อ๋อ นี่เลยบรรยากาศ สุดยอด สุดยอด เหยียบหิมะก่อนนะครับ โอ้โห นี่เลย แจ่มมาก ก็ถึงแล้วครับ ฟูจิ อยู่ด้านหลังครับภูเขาไฟฟูจินู่น แจ่มมาก น่าเล่นสกีมาก นู่นทางนู้นมีทางยาวเลยครับ ตรงไปนู่นเลยครับ อ๋อมีกำลังเกลี่ยหิมะกันอยู่ โอเคครับ เฮ้ย